น สนับสนุนโดย BYD Seal 5 DMI Super Hybrid FB แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่วันนี้เริ่มต้นที่กำแพงเพชร
จะเป็นเจ๊นั่งสั่งอย่างเดียว
ที่บ้านลานเพชรตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนคร ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ทั้ง 350 ครัวเรือน กำลังเร่งผลิตกระทงเปลือกข้าวโพดเพื่อส่งขายทั่วประเทศให้ทันออเดอร์ที่เข้ามาก่อนวันลอยกระทงในวันที่ 5 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ที่นี่ถือเป็นแหล่งผลิตกระทงเปลือกข้าวโพดแห่งแรกของประเทศไทย กระทงเปลือกข้าวโพดทำจากวัสดุธรรมชาติทั้งหมดย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่ตำบลลานดอกไม้ตก มีเกษตรกรปลูกข้าวโพดมากกว่า 1,800 ไร่ เมื่อก่อนเกษตรกรจะนำเปลือกข้าวโพดทิ้งลงแม่น้ำบ้าง เผาทิ้งบ้าง แต่ทุกวันนี้เปลือกข้าวโพดกลายเป็นวัตถุดิบมีราคา แบบไม่ย้อมสีขายได้กิโลละ 80-100 บาท ถ้าย้อมสีแล้วขายได้กิโลละ 120-150 บาท กระทงมีหลายรูปแบบให้เลือก ทั้งดอกบัว ดาว หัวใจ หงส์เป็ด และเรือ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ
เป็นกระทงธรรมดาเลยว่ามดเราไม่เหลือแล้วเนี่ย
วัตถุดิบหลักคือเปลือกข้าวโพด ดอกต้นกก และดอกหญ้ามุ้ง นำมาตากแห้ง ย้อมสี แล้วประกอบเข้ากับฐานจากเปลือกลูกมะพร้าวแห้ง ทุกปีชาวบ้านที่นี่จะผลิตกระทงได้ครัวเรือนละ 10,000 ถึง 20,000 ใบ สร้างรายได้หลายหมื่นบาทไปจนถึงแสนบาท คุณบัวหลันตั้งมั่นอายุ 55 ปี ชาวบ้านที่ทำกระทงขายบอกว่า กระทงทำจากเปลือกข้าวโพดแท้ๆ ต้องตากให้แห้งก่อนนำมาย้อมสี จากนั้นพับเป็นกลีบ แล้วจัดรูปทรงตามไอเดียของแต่ละคน ราคาขายส่งอยู่ที่ใบละ 25-500 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและลวดลาย ถ้าทำคนเดียวรายได้ราว 6-7 หมื่นบาท แต่ถ้าทำกันทั้งครอบครัวสร้างรายได้หลักแสนบาท กระทงของชาวบ้านจะถูกนำไปขายตามตลาดใหญ่ๆ ทั้งตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง ปากคลองตลาด รวมไปถึงห้างสรรพสินค้า และตามหัวเมืองต่างๆ ที่จัดงานลอยกระทงใหญ่ ใครสนใจสั่งกระทงเปลือกข้าวโพด ติดต่อไปได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับ
ทำจากเปลือกข้าวโพดจ้ะแล้วก็เอามาย้อมแล้วก็เอาไปตากแล้วก็เรามาพับเป็นกีบกีบอย่างนี้แล้วเราแล้วแต่เราจะแบบเอามาพับกีบแล้วเรามาเข้ารูปออกกันเองจ้ะหัวคิดใครหัวคิดมันไปเจาะจงว่าใครทำ
ก็เหลือหน่อยนึง ของไอ้เดือนก็หมด
กระทงเปลือกข้าวโพดเป็นกระทงของคนรักโลก ล่องใต้ไปพังงา
ไปที่ย่านหาดเขาหลักจังหวัดพังงา มีชายหาดที่สวยงามจำนวนมากอยู่ติดกับทะเลอันดามันเริ่มจากตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองไปจนถึงบ้านเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่า ซึ่งนักท่องเที่ยวจะรู้จักโดยรวมๆว่าย่านหาดเขาหลัก มีจุดท่องเที่ยวลับๆในย่านเขาหลักที่ยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวต่างถิ่น ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าหาดเขาสะบ้า อยู่ระหว่างหาดปากวีบและแหลมปะการังตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า เป็นชายหาดที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ ด้านบนชายหาดจะเป็นป่าและภูเขาเล็กๆส่วนหน้าชายหาดจะเป็นหาดทรายสลับกับกลุ่มหินที่ดูแปลก มีลักษณะเป็นก้อนหินผิวเรียบทรงแบนรีคล้ายลูกสะบ้าที่เป็นการละเล่นพื้นบ้าน บางคนก็เรียกว่าหินฟันฉลามหรือหินหอยแมลงภู่ วางอยู่เป็นแนวบนชายหาดตั้งอย่างเป็นระเบียบเหมือนมีคนมาจัดวาง ชาวบ้านในพื้นที่เล่าต่อๆกันมาว่า สมัยโบราณบริเวณป่าเหนือชายหาดแห่งนี้มีภูเขาและถ้ำบนภูเขามีเถาลูกสะบ้าเยอะมาก ขณะที่ถ้ำนั้นว่ากันว่าเข้าไปลึกมากข้างในมีสมบัติแต่มีอาถรรพ์จึงไม่มีใครนำสมบัติออกมาได้ ต่อมาได้มีหินลักษณะแบนๆเหมือนลูกสะบ้าถล่มลงมาปิดปากถ้ำ และหินบางส่วนก็กระเด็นกลิ้งมาปักเป็นแนวอยู่ที่หน้าหาด ลักษณะเหมือนกับการตั้งวางลูกสะบ้าก่อนจะยิงเป็นตำนานที่เล่าสืบกันมายิ่งทำให้หาดเขาสะบ้าน่ามาชมครับ
ฟังตำนานที่เล่าแล้ว อยากไปเที่ยวหาดเขาสะบ้าจริงๆครับ ไปตราดกันต่อครับ
นี่ไม่ใช่รถแห่สำหรับงานคอนเสิร์ตงานรื่นเริงที่ไหนครับแต่เป็นขบวนแห่รถพยาบาลฉุกเฉินคันใหม่รอบตัวเมืองบ่อไร่ รถใหม่ป้ายแดงคันนี้แหละครับที่สโมสรไลออนตราดมอบให้กับโรงพยาบาลบ่อไร่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลบ่อไร่ก็มีคณะนางรำรำต้อนรับ จากนั้นกลุ่มนักเต้นที่แดนซ์บนท้ายรถกระบะก็มาเต้นต่อในงาน นายแพทย์สุขวิทย์จำเรียงผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ่อไร่กล่าวในงานว่าโรงพยาบาลมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคทางสายตา การได้รับรถพยาบาลฉุกเฉินคันใหม่มูลค่า 2,400,000 บาทและเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตา มูลค่า 1,90,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 3,490,000 บาท จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลและส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น
ก่อนนะคะ เพราะว่าเรา
ทำบุญกับโรงพยาบาล ได้บุญใหญ่นะครับ ไปพิษณุโลก
ที่ตลาดใต้หรือตลาดเทศบาล1ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลก เช้านี้บรรยากาศคึกคักชาวบ้านมาจับจ่ายหาอาหารเจทานกัน ร้านที่ขายดีสุดๆคือร้านเจ๊กุ้งตลาดใต้ ของคุณพรทิพย์ราชคำ ลูกสาวแม่หน่อยก๋วยจั๊บตลาดใต้ เจ๊กุ้งบอกว่าปกติเปิดร้านขายก๋วยจั๊บและข้าวมันไก่ แต่เมื่อถึงเทศกาลกินเจก็จะปรับเมนูเป็นเจทั้งหมดเพื่อรองรับลูกค้าที่ทานเจ เมนูที่ขายดีที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณเจ ถามว่าสูตรโบราณคืออะไรเจ๊กุ้งบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดสมัยใหม่จะมีการห่อด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่แบบโบราณจะแยกเครื่องแยกเส้น ตอนรับประทานจะต้องคลุกเส้นกับเครื่องแล้วราดด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรเด็ด เจ๊กุ้งบอกว่าทุกวันเริ่มตั้งร้านตั้งแต่ 5:30 ไม่เกิน 10 โมงของก็หมดแล้ว ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรนี้เป็นสูตรของแม่หน่อยเป็นสูตรประจำครอบครัวที่สืบทอดต่อกันมานานหลายสิบปี ตอนนี้คุณแม่หน่อยวางมือแล้วให้ลูกๆมาช่วยกันขายสืบทอดตำนานก๋วยเตี๋ยวหลอด ใครอยากชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณเจหรือก๋วยจั๊บเจสูตรแม่หน่อยไปทานกันได้ครับที่ตลาดใต้จังหวัดพิษณุโลกเทศกาลกินเจมีถึงวันที่ 29 ตุลาคม
ถ้าเกิดเป็นคนสมัยใหม่ก็เตี๋ยวหลอดเขาจะใช้พันเอาใช่ไหมคะ จะใช้ห่อ แต่ของคนโบราณเขาจะแยกเครื่องแยกอะไรไว้ให้แบบนี้ค่ะแล้วให้ราดแล้วเราให้เราคลุกเส้นกับเครื่องเองค่ะ
รสชาติเป็นไง
ก็ใช้คำพูดคำเดียวแล้วว่าอร่อย <laughs> แต่เป็นเจนะคะ
พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แห้งครับ นอกลู่ส่งท้ายไปอเมริกา
ที่เมืองทูอาลาทินในรัฐออริกัน การแข่งขันพายเรือฟักทองยักษ์ประจำปี ที่จัดต่อเนื่องมานับตั้งแต่ปี 2004 ปีนี้ผู้ชมเยอะเหมือนเดิม ผู้เข้าแข่งขันแต่งตัวแฟนซีกันเต็มที่ อย่างคนนี้แต่งตัวเป็นลุยจิตัวละครในวิดีโอเกมมาริโอ ส่วนชุดดำๆที่พายไล่ตามผู้นำอยู่นี้ ไม่แน่ใจว่าแต่งตัวเป็นผีชุดดำจากธี่หยด3หรือเปล่า สำหรับแชมป์พายเรือฟักทองยักษ์ในปีนี้คือแกรี่คริสเซนเซนที่แต่งตัวเป็นเอลฟ์ผู้ช่วยของซานตาคลอส พายเรือฟักทองยักษ์ที่หนักถึง 425 กิโลกรัม แกรี่บอกว่านี่เป็นกิจกรรมที่ตื่นเต้นมาก คนแข่งก็แต่งตัวแฟนซีกองเชียร์ก็สนุกสนาน แถมยังมีเหตุการณ์เรือฟักทองล่มด้วย การพายเรือฟักทองดูเหมือนสนุกและง่ายแต่ข้างในฟักทองทั้งเหนียวทั้งลื่นทั้งมัน ทำให้ตอนพายรู้สึกตลอดว่าเหมือนเรือจะคว่ำจมน้ำ แกรี่ร่วมแข่งขันเรือฟักทองยักษ์ตั้งแต่ปี 2013 หรือเมื่อ 12 ปีก่อน นอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของสถิติโลก Guinness World Record ว่าเป็นคนที่พายเรือฟักทองได้ไกลที่สุด เป็นระยะทางถึง 94 กิโลเมตร แบรด บาร์นส์ผู้เข้าแข่งขันพายเรือฟักทองยักษ์เป็นครั้งที่ 4 ซึ่งเขาปลูกฟักทองเองและทำเรือฟักทองเองด้วย ใช้เวลาปลูกฟักทองนานถึง 6 เดือน ซึ่งเขาบอกว่าการได้ปิดฤดูกาลปลูกฟักทอง โดยการนำฟักทองมาทำเป็นเรือและพายกับเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่สนุกมาก ปีนี้ฟักทองของแบรดหนักถึง 624 กิโลกรัม หนักที่สุดเท่าที่เขาเคยปลูกมา ซึ่งแบรดบอกว่า ตอนนี้การปลูกฟักทองยักษ์เพื่อนำมาแข่งพายเรือ กลายเป็นสิ่งเสพติดสำหรับเขาไปแล้ว การทำเรือฟักทองยักษ์จะทำในตอนเช้าวันแข่งขัน โดยใช้เครื่องจักรยกฟักทองยักษ์ลงไปในน้ำ จากนั้นผู้ปลูกและผู้เข้าแข่งขัน ก็จะใช้เลื่อยและมีดเพื่อเจาะรูที่ด้านบนของฟักทอง และคว้านเอาเนื้อด้านในที่เป็นเมือกเหนียวออก เพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันสามารถนั่งอยู่ข้างในฟักทองได้ ยิ่งคว้านเนื้อด้านในออกมากเท่าไหร่ ฟักทองก็ยิ่งเบาลงทำให้ได้เปรียบเวลาแข่ง เพราะเรือฟักทองมีน้ำหนักเบากว่า
And Tori King before that came across the line. Sorry, Tori. Safety crew out there cleaning up the mess. All right, Gary Christenson across the finish line, Buddy the Elf.
กวาดสายตาดูทั่วงานแล้ว ใครมางานนี้มีความสุขทุกคน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่